ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้พา พี่พาน้องมาเยี่ยมสวนเสี่ยใหญ่เพิ่นใจดี เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ต ครับเอาเอาอนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อ ครับมื้อนี้ ทั้งสวน เกษตร ผสมประสานของเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดมาเป็น เวลาหลายปีแล้วพี่น้องเป็นโอกาสที่ ดีมากมื้อนี้ได้นำมาได้มานำเสนอให้แก่พี่เจ้าน้อง รับชมนะครับ คือ ไอเดียของทางสวนของ เสี่ยใหญ่เพิ่นนะครับ เฮาก็สิได้เอามานะครับพาพี่น้อง เยี่ยมชมเป็นประสบการณ์นะครับ เพิ่น จะบ่สะดวกในการสัมภาษณ์นะครับเพิ่นก็ให้เฮา ทางสวน ทางช่องทางเกษตรคนจน ได้นำเสนอให้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง หรือชมรมชาวสวนคนละเกษตรนะครับมื้อนี้ ก็สิพาพี่น้อง เยี่ยมชมเป็นภาพรวมนะครับสิมีหยังแหน่ สำหรับมะพร้าวนี่ก็สิเป็นมะพร้าวหลายปีแล้วพี่น้องส่วนที่ได้มาได้ผล ได้ผลผลิต นี่แหละครับคือ วิธีการและ การ ช่องทางการสร้างอาชีพนะครับแบบเป็นอาชีพที่ มั่นคงนะครับ พอถึง เวลา เนิ่นนานปีนะครับ ก็ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่นได้ปลูกได้ฝัง เกิด ให้ความอุดมสมบูรณ์นะครับจะเป็นมะพร้าว น้ำหอมนะครับจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมเป็นมะพร้าวกะทินะครับเป็น มะพร้าวมัน มีทุกสิ่งทุกอย่างหลายหลากนะครับเบื้องภาพรวมพี่น้อง ทางสวนของคุณพ่อผลนะครับ สิมี ส่วน น้องสาเพิ่น อันนี้เป็นบอนหวานครับเป็นบอนหวาน แกง กินนะครับเป็นบอนหวานแกงอ่อม ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเป็นการต้มการหุงการอยู่การกินใส่ประโยชน์ได้กินได้นะครับบอนหวาน และที่นี่ในในหนองสาเพิ่นนะครับเพิ่นก็จะปลูก มะพร้าว นะครับมะพร้าวนี่เป็นการปลูกไม้นะครับปลูกได้ได้หนึ่งปีที่ผ่านมาพาสั้น เพิ่นได้ปลูกไม้ ช่องทางที่ผมได้นำเสนอ กับสวัสดีพี่น้องนะครับกับสวัสดี เอฟ ซี เพื่อนๆนะครับทุกท่าน เกษตรคนจน มานำเสนอให้แก่พี่น้องรับชมนะครับ สวัสดีและขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งแง่งให้กำลังแรงใจจากช่องทางของเฮามื้อนี้ก็สิได้ นำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์ให้พี่น้องเบิ่งแง่งนะครับเป็น ภาพปรับมุมมอง นะครับวิถีชีวิต ชาวสวน เพิ่นสิมีนะครับหลากหลากหลายพี่น้องหลายหลากจะเป็นการปลูก นะครับจะสิมีเทิงปาล์มพี่น้องปาล์มนี่ก็ได้ผลผลิต ตลอดปี นะครับเพราะว่าสถานที่ ของเพิ่นนะครับ สถานที่คือดิน ของเพิ่นอยู่ต่ำ ได้เปรียบนะครับการปลูกพืชไม้เป็นการได้ความอุดมสมบูรณ์เพราะว่า ดินเพิ่นสถานที่พื้นดินเพิ่นอยู่ต่ำแล้วก็นะครับเป็นน้ำซับน้ำค่ำน้ำหึม มองง่ายๆก็คือน้ำมีตลอดปีนะครับ บัดที่นี่ พืชไม้เพิ่น สังเกตง่ายๆก็สิ เขียวกกี้ นะครับเขียวกกี้ดูดีตลอดปีเพราะว่า สภาพพื้นดินของเพิ่นนะครับ อยู่กับสภาพพื้นดินครับอยู่กับพื้นที่ที่ ต่ำนะครับแล้วก็เป็นการ ตอบโจทย์ได้ดีในการปลูกพืช นะครับเป็นการปลูกพืช ระยะยาวจะเป็นมะพร้าวจะเป็น ลำไยนะครับจะเป็นมะม่วง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องนะครับเพิ่นก็พยายามปลูกปลูกลงไป นะครับได้ผลผลิต ส่วนที่ปลูกไม้ก็แซมแซมขึ้นนะครับที่ใดมันเป็นที่ว่างเปล่าเพิ่นก็พยายามปลูกไม้ ส่วนในหนองสาเพิ่นก็สิมีปลานิ่นปลาตะเพียนปลาใน นวลจันทร์ นะครับทุกปลาพันปลาพี่น้องมีแต่ตัวทอคนนะครับ ปลาในสาเพิ่น แล้วที่นี่ มะพร้าวน้ำหอม นะครับเพิ่นก็สิมี ที่ไปที่มามีการตลาดนะครับมีการตลาดแล้วก็เพิ่นก็มีส่งออกส่งออก ช่องทางของเพิ่นนะครับเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอม หรือมะพร้าวกะทิมะพร้าวมันนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นก็ได้ ว่าง่ายๆก็คือมีรายได้ตลอดปีนะครับพี่น้อง มีรายได้ตลอดปี <coughs> ส่วน ผักน้ำนะครับผักน้ำผักไผ่ผักขั้นจองนะพี่น้องเพิ่นก็สิปลูกไป นะครับเพราะว่าสถานที่อยู่นี่ อยู่อยู่อยู่เดิมอยู่ใดก็เกิด มีผักน้ำอยู่ตะไดนะครับ เพราะว่าเป็น ดูนเก่า เป็นดูนที่มีความรับต่ำนะครับแล้วก็ออกน้ำซับน้ำหึม คือข้อดี สุดยอดพี่น้องเพราะว่าผักน้ำ ผักไผ่ บริเวณขอบรอบสาริมฝั่ง ก็สิได้ผลผลิตอยู่เบิดปี การตลาดนะครับมีสิ่งมีของขาย ช่วงนี้นะครับ มีสินค้าจะเป็นผักน้ำจะเป็นผักขั้นจอง นะครับเป็นการสั่งเม็ดเงินให้ แก่ครอบครัวเพิ่นได้ตลอดนะครับบัดที่นี่เป็น องค์ประกอบแนวอื่นนะครับคือส่วนอื่นส่วนต่าง ก็สิมี เพิ่นก็สิปลูกบักทั่ว นะครับปลูกบักทั่วข้างทั่ว ลำน้ำพองนะครับลำลำน้ำพองหนึ่ง เป็น พันธุ์ที่เกิดค่านิยมทางตลาดนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ สภาพ ดินของเพิ่นนะครับที่มี การซับซึมน้ำอยู่ตลอด นี่คือเป็นสิ่งที่ดี สำหรับ ท่านใดที่มีสถานที่ อยู่แบบลาดต่ำนะครับ ช่วงหน้านี้ ข้อเสียก็สิคือ ช่วงหน้าฝนนะครับก็สิมีการ น้ำท่วมแน่แต่มะพร้าวนี่บ่ตายมะพร้าวนี่บ่ตายพี่น้องเพราะว่าเขามัก เขาเป็นพืชที่มักน้ำ ส่วนนี้ปลูกได้ประมาณสามปีนะครับ ออยู่ประมาณสามปี มะพร้าวเพิ่นอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องอุดมสมบูรณ์เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ คือ วิธีการและเทคนิค แต่ละสวน มันที่มีข้อแตกต่างนะครับมีข้อแตกต่างหลายหลายรูปแบบเพราะว่า แนวคิดนะครับแนวคิดของคนเฮา เพิ่นก็ได้เฮ็ดตามรูปแบบพื้น สภาพพื้นดินเพิ่นก็เป็นการปลูก เป็นแถวเป็นแนวหรือเป็นการปลูกแซมๆกันไป คาดว่า คือสิออกหมากนะครับ ปีหน้าคือสิออกหมากบางต้นก็ออกหมากแล้วพี่น้องนะครับ บางต้นก็ออกหน่วยแล้วอายุได้สามปีกว่า นะครับนี่คือ เป็นการปลูกแซมเสริมนะครับที่ใดส่วนใดที่เป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่า เพิ่นสิบ่ปล่อยให้เป็น นะครับ พื้นที่ที่เปล่าแปลนเฮาเพิ่นก็พยายามเฮ็ดให้เป็น ช่องทาง ต่อไป มือข้างหน้าหรือปัจจุบันนี้อันนี้สำหรับสวน การปลูก นะครับพืชพืชหมุนเวียนเป็นพืชอายุสั้น เป็นพืชล้มลุกถั่วฝักยาวลำพองหนึ่งนะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ปลูก หลายหม่องหลายที่ ที่ ได้เฮ็ดได้ทำเพิ่นก็ เป็นเกษตร เกินร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่าหลักๆส่วนที่ร่องกลางเพิ่นก็สิปลูกผักอีตูนะครับ ผักอีตูลาวพี่น้อง สำหรับ การวางแผน พื้นแปลนของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ดี ก็ได้มานำเสนอให้แก่พี่แก่น้องนะครับนี่คือ ท่านใดน้องนุ่งลูกหลานนะครับสำหรับผู้ที่มี ที่ ที่ให้ที่หน้า สิ่งที่ดีมากก็คือส่วนที่ พื้นที่ สภาพพื้นดินพื้นดินน้ำให้น้ำหน้าผู้ใดท่านใดมี ลาดต่ำ เป็น องค์ประกอบและเป็นส่วนดีเพราะว่าการ ปลูกสิ่งปลูกของนานี่นะครับปลูกสิ่งของนานี่เพราะว่าเป็นการ ใส่น้ำ แต่ที่นี่อยู่นี่เพิ่น สภาพ พื้นดินเพิ่นมีความชื้นอยู่ตลอดตลอดตลอดปีการให้น้ำก็บ่ได้ลำบากนะครับ เป็นถั่วฝักยาว เอามานะครับผู้ใด เบิ่งแล้วท่านใดเบิ่งแล้วนะครับเนี่ยที่อยู่นี่ปลูก ผักทั่ว เป็นเงินบ่หน่อยนะครับนี่คือเป็น ช่องทางการเสริมนะครับเสริมอาชีพ ส่วนผักชะอมก็มี เพิ่นก็ได้ปลูกขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยๆนะครับปลูกไปนะครับมะเขือเทศ พี่น้องสังเกตเบิ่งตะไคร้ข่านะครับเพิ่นสิปลูกให้ มีทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือเป็น เกษตรที่ เฮ็ดถูกต้องนะครับเฮ็ดถูกต้องแล้วก็เป็น แนวทางแนวคิดไอเดียของเพิ่น ครับผมก็ได้มานำเสนอให้แก่พี่น้องเบิ่งถ้าหากท่านใด มีความชอบนะครับหรือเบิ่งแล้วชมแล้วก็ เกิด ข้อคิดนะครับ ก็อยากเฮ็ดอยากทำ เป็นพื้นฐาน ที่สามารถนะครับ สานต่อ หรือว่าสร้างอาชีพแบบอยู่กับ พื้นที่ที่ไร่ที่นานะครับของเฮา สร้างให้เป็นเม็ดเงิน ด้วยวิธีการนะครับคือความขยัน ความขยันความเพียรนะพี่น้อง เพราะว่าการที่ได้ผลผลิต กับพืชไม้ที่เป็นอายุหลาย ปีเฮาก็เฮ็ดแนวอื่นเสริมไปนะครับ เฮาก็เฮ็ดแนวอื่นเสริมไปจะเป็นพืชหมุนเวียนพืชอายุสั้น ปลูกผักนะครับจะเป็นปลูกผักหรือจะเป็นปลูก ผักแฟงแตงกวานะครับปลูกได้หมด แต่ ของคุณพ่อผลนี่เพิ่น เฮ็ดสวนสองคนคือกันนะครับเท่าเท่าสองเท่าพี่น้อง เท่าสองเท่าตายาย เพิ่นสิ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นปาล์มนะครับปาล์มสิมีส่วน ที่เป็นองค์ประกอบได้ตลอดปีนะครับกับมะพร้าว นี่แหละครับพี่น้องบ่หน่อยครับบ่หน่อย มะพร้าวอยู่นี่ ผมว่า เกือบถึงร้อยต้นนะครับแต่ซุ่มต้นใหญ่ที่ได้ผลผลิต ได้เก็บ ขายเก็บขาย ส่งออกอยู่ตลอดปีนะครับ ส่วน ส่วนทางนี้ ก็สิเป็น ผักขั้นจองนะครับผักขั้นจองนี่เพิ่นสิ เพิ่นสิไถพรวนใหม่เพิ่นสิเอารถลงพรวนใหม่นะครับให้เขาเกิดมาใหม่เดี๋ยวนี้ ยังยังบ่มีเวลาว่าซั่นเพิ่นว่า เฮาก็ เพื่ออธิบายพี่น้องเข้าใจในการรับชมรับฟังนะครับด้วยการ เอาสิ่งที่มีสาระมาฝากมาตอนพี่น้อง เป็นองค์เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับสำหรับมื้อนี้โอกาสที่ดี ส่วนน้องนี่ ก็เป็นตะกอนตะเกาก็เป็นป่าผักไผ่พี่น้อง เจ้าของเพิ่นเพิ่นว่า สิได้ลงไถซะก่อน พลิกขึ้นให้เป็น นะครับ เขาก็สิปงขึ้นมาเป็นป่าผักไผ่ สังเกตง่ายๆพี่น้องสังเกตง่ายมันสิมีต้น อ่าน้อยต้นเบี้ยเขาหลายนะครับ แต่เพิ่นก็ ก็บอกง่ายๆก็คือสถานที่ ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำอยู่นี่ มันหลายอย่างนะครับ หลายอย่าง ใส่แรงคนก็แค่ แรงงานสองเท่านะครับสองเท่า ปลูกไปเฮ็ดไปส่วนเทิงๆก็สิเป็นป่ายาง นะครับเทิงกรีดยางพี่น้องเป็นองค์ประกอบเป็นมีรายได้ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าเพิ่นเทิงมีสวนยางนะครับ พี่น้องเบิ่งเบิ่งภาพรวม สวนยางเนี่ยที่ ประมาณ สิบกว่าไร่นะครับ ต้นใหญ่แล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็กรีดกรีดคู่มือนะครับกรีดคู่มือ อ่าจะเป็น มีรายได้ มีรายได้ตลอดปีแล้วก็ได้ทุกมือนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดวางแผนแบบ ถูกแนวทางถูกวิธีวิธีการนะครับ สำหรับ การปลูกน้ำอื่นเพิ่นก็ปลูกไปนะครับปลูกไปแซมไปเสริมไป ส่วนทางพี่ โซนทางนี้นะครับในที่บ่หน่อยนะครับพี่น้องในที่บ่หน่อยที่เพิ่นปลูกสิ่งปลูกของ อาจจะเป็นบ่อ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาอาจจะเป็นต้นปาล์มปลูกไม้ แซมกันแจมกันไหมนะครับ เพราะว่า คือ ทุกสิ่งทุกอย่าง ประโยชน์ของพื้นดินนะครับเพิ่นเฮ็ดให้ เป็น พื้นที่ที่บ่ให้ ว่างเปล่านะครับบ่ให้เป็นที่รกร้าง อันนี้มะพร้าวนี่เพิ่นก็ปลูกไม้นะครับเพิ่นก็ปลูกแซมๆกันไป ส่วนที่ได้มากได้ผลเฮาก็เอาส่วนนั้นไป เป็นการตลาดเป็นการต่อยอดเอามาต่อยอดต่อไปนะครับ สถานที่บ่หน่อยพี่น้องนะครับเนี่ยที่จะเป็นน้องปูน้องปลาระบบระบบน้ำระบบฟืนระบบไฟ การจ่ายน้ำ นะครับการส่งออกส่งต่อขึ้นใส่ต้นไม้ อ่าเพิ่นเฮ็ด ถือวิธีถือ ระบบนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับสภาพพื้นดินเพิ่น ที่ให้ที่หน้าเพิ่นถือว่า ปลูกพืช ง่ายครับใหญ่ไว้เพราะว่าสภาพพื้นดินเพราะว่าดินเพิ่น นะครับมีความมีมีมีความร่วนซุยพี่น้องเป็นดินดำดินร่วนซุยร่วนซุย ปลูกพืชปลูกของปลูกสิ่งปลูกของก็เจริญเติบโตได้เร็ว บักพร้าวเนี่ยเพิ่นปลูกแกมหญ้าพี่น้อง นะครับจะเป็นหญ้าไว้ สำหรับปีหญ้านะครับ ก็ยัง ใหญ่ยังงามเร็วนะครับนี่คือ สภาพพื้นดิน สภาพที่ของเพิ่น สำหรับหนองสาห้วยนี่ บรรจุน้ำได้บ่หน่อยนะครับส่งน้ำหมดปีนะครับ เอาน้ำออก ใส่ป่าปาล์มใส่ป่าพร้าวใส่สวนยาง อยู่ทั้งปีนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นน้ำซับน้ำออกบ่อ สำหรับปลาในหนองสา อ่าพี่น้องเอ้ย มีแต่ตัวทอคนนะครับเพราะว่า เพิ่นอยู่แค่สองเท่านะครับ อ่าเพิ่นกะ คำเฮาสิอยู่สิกินนี่เหลืออยู่เหลือกินพี่น้องนะครับ อ่าเป็นการตลาดล้วนๆปูปลาหน้าหนอง อ่าทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ในนี่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องเป็นแหล่งอาหารที่ อ่าเจริญเติบโต อย่างเกินร้อยเกินพันนะครับเพราะว่าอยากกินปูกินปลาอยากเป็น อ่า ค้าอยากขายอยาก อ่าจำหน่ายส่งต่อ ล้วนแล้วแต่เป็นเม็ดเงินพี่น้องนะครับล้วนแล้วแต่เป็นธุรกิจของ อ่าการเฮ็ดของเพิ่น จะเป็นปลูกผักบอกผักหวานจะปลูก อ่าครับตามคู่ทางพุ่น พี่น้องเฮาเบิ่งภาพรวมเอานะครับลงเบิ่งภาพรวมเอา อ่าผมก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งส่วนในป่าเพิ่นในสาเพิ่นสิมีป่าสารพัดอย่าง อ่าเพิ่นสิปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ อ่าบ่ใส่หัวอาหารกับตัวใหญ่มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องนะครับ อ่าทอคนหน่อย อ่าเพราะว่าป่าเพิ่นคือ ก็เป็นเกี่ยวแก่กับ สภาพ นะครับสภาพหนองสาที่เลี้ยงปลาใหญ่เร็วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ก็อยู่สภาพกับสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับองค์ประกอบของหนองสาสภาพของน้ำนะครับพื้นที่พื้นพื้นดิน อ่าเลี้ยงปลาใหญ่เร็วก็อีกประเด็นหนึ่งสำหรับคลิปนี้ อ่ากับภาพพี่น้องรับชมเป็นภาพรับมุมมองนะครับนะฮะเบื้องแล้ว พี่น้องหรือเพื่อนๆเกษตรมือใหม่ เขามาเยี่ยมชมแล้วนะครับมีความประทับใจตีชมตีอ่าคุยตีตีชมได้นะครับเฮาก็สิได้ อ่า พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่กับน้องนะครับ อ่าเฮาก็จากเฮ็ดจากทำก็เฮ็ดได้พี่น้องนะครับสถานที่ อ่าบ่หลายเฮาก็เฮ็ดได้นะครับเฮาบ่ได้จำเป็นต้องใช้สถานที่หลายนะครับ อ่าการดูแลอาจสิบ่ทั่วถึงเฮาก็เฮ็ดซ้ำที่เฮา มีสถานที่หนึ่งไร่สองไร่นะครับงานหนึ่งสองงานเฮาก็เฮ็ดได้พี่น้อง สามารถปลูกสิ่งปลูกของได้หลากหลาย นะครับ ได้ เป็นเงินคือเก่านะครับเป็น แหล่งอาหารที่สมบูรณ์เพิ่มพูนทรัพย์นะครับ บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องคือ เกิด จากการเฮ็ด การทำความขยันเฮ็ดให้คนเฮาบ่อดบ่จน นะครับ ลงในน้ำก็ได้ กุ้งหอยปูปลา ไปขายจำหน่าย แบ่งปันนะครับขึ้นถึง สวน พืชไม้ได้มากได้ผลไปจำหน่ายขายแบ่งปันคือกัน ส่วนปลาอย่างนะครับก็ได้ขายอยู่ตลอด นี่คือ วิถีชีวิต นะครับ ที่วางแผนแบบถูกต้องพี่น้องลองไปคิดไปเฮ็ดไปทำนะครับ ไปพิจารณาแล้วอันใดที่ เป็นประโยชน์พี่น้องก็ คอมเมนต์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนเกษตรมือใหม่มือเก่า ที่ติดตามเบิ่งแย่งช่องเกษตรคนจนก็ขอ กราบขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เขามารับชมเบิ่งแย่ง ให้กำลังแรงใจนะครับการต่อยอดหรือจะไปได้อยู่ได้ก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับรับชม ผมก็สิพยายามหา สวนที่ดีๆ ภาพใดสวนใดที่เป็นแบบอย่างของชุมชนของพี่น้องทั่วไป ผมก็สิพยายามเอามา นำไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นวิถีและชีในวิถีและแนวทางการสร้างอาชีพ การสร้างเม็ดเงินให้มาหาเฮา นะครับ ด้วยการปลูกการฝังการเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน เพราะว่าการ เฮ็ดเกษตรนะครับ เป็น ที่บ่สิ้นบ่สุด เป็น รายได้ได้ตลอดปีนะครับพลิกชีวิตคนใด ชีวิตชีวิตคนใดครอบครัวดีขึ้นนะครับบ่อดบ่จน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีมีความสุขทุกทุกท่านครับ